สวัสดีครับ ผมเก่งกชาจาก Audiophile Videophile นะครับทันทีที่ Zonic Vision นะครับติดต่อกับเรามานะครับว่าจะมีงานเปิดตัวลำโพงนะครับจาก ELAC Debut ConneX นะครับเป็นการร่วมมือระหว่าง 4 บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Zonic Vision นะครับมั่นคงออนไลน์ JIB นะครับหรือว่าทาง Piyanas เนี่ยครับทุกคนเนี่ยอยู่ข้างบนหมดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ และเก่งก็อยู่กับนายหัวของ Zonic Vision นั่นเองนะครับพี่สมัครนะครับพี่สมัครสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สมัครครับงานวันนี้แบบคึกคักอ่ะผมรู้สึกว่ามันมี
ครับ
energy มากมายแล้วมีผู้เขาเรียกว่าอะไรนะผู้แทนจำหน่ายนะครับมาจัดมุมออกมาได้แบบเรียกว่าเรียกเสียงกรี๊ดนะไม่ว่าจะเป็นมุม
ครับ ครับ
gaming มุมของ home entertainment นะครับแล้วก็แน่นอนอย่าง
ครับ
Piyanas ก็เป็น home ของ HiFi อยู่แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่พูดถึงงานวันนี้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ ก็บริษัทเราเล็กไปเลยครับเพราะคนมากันค่อนข้างเยอะสื่อมวลชนมากันเยอะนะครับ
โอ้โหใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคนมีชื่อเสียงอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แบบหลายๆท่านก็มานะครับให้ความสนใจในตัวของ ELAC Debut ConneX มากๆ
ครับ ครับ ครับก็เป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับว่า Elac ออกมาได้ราคาได้ดีแล้วก็คุณภาพเสียงดีมากนะครับ
ครับ ดีมากๆดีมากเลยนะครับราคาต่ำกว่า 20,000 นะแถมยังมีสิทธิ์
ก็เป็นจริงๆก็26,000แต่ว่าทางโปรโมชั่นก็คือต่ำกว่า 20,000 นะครับช่วงนี้เท่านั้นนะครับครับ
ใช่ใช่ ต้องรีบ ช่วงนี้เท่านั้นนะฮะ คุณผู้ชมก็อย่าช้านะเพราะว่างานแบบนี้นี่เขาเรียกว่าจัดงานเพื่อเอาใจลูกค้าทาง
ครับ
Zonic Vision
ครับ
โดยเฉพาะเลยนะพี่สมัครครับพี่สมัครครับยังไงฝาก
ครับ
Zonic Vision ในอ้อมใจของทุกคนหน่อยครับผม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำธุรกิจเครื่องเสียงมานานนะครับแล้วเราก็อยากจะเข้าไปในกลุ่มตลาดของลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะสมกับลำโพงตัวนี้ที่เข้าไปในตลาดกลุ่มคอมพิวเตอร์กับเกมนะครับ
ครับ ครับ ครับยังไงนะครับทาง Audiophile Videophile นะครับก็จะติดตามงานดีๆแบบนี้จากทาง Zonic Vision ตลอดไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างนี้ขอขอบคุณพี่สมัครอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆจริงๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับและนี่คือพี่จิ๊บแห่ง JIB นะครับสวัสดีครับพี่จิ๊บครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่จิ๊บครับวันนี้งาน Zonic Vision เป็นไงบ้างครับผม
ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ JV ได้มี ลำโพงคุณภาพดีๆ
ครับ
ได้มาจำหน่ายในร้านจริงๆต้องบอกว่า
ครับ
JB เนี่ยเราเน้นเรื่อง gaming เรื่อง Hi-End อยู่แล้ว
Gaming ครับครับ
นะครับแล้วก็มีลูกค้ากลุ่ม Hi-End เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีลูกค้าบางท่านที่แบบ
ครับ
อยากซื้อคอมพิวเตอร์แล้วอยากได้ลำโพงดีๆด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเดิมเราไม่ค่อย
ใช่ครับเพราะพี่จิ๊บก็จัดมุมไว้ให้เราทดสอบเรียบร้อยมากว่าจะเป็น
มีแค่ ใช่ ครับ
gaming gear ซึ่งขนเรียกว่าระดับ Hi-End มาเลย
ครับผม
นะครับจับคู่กับลำโพงของ ELAC ซึ่งเป็น Hi-End เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าด้านนู้นเป็นยังไงแต่ด้านหลังของเรานี่ก็เป็นเขาเรียกว่า Music Listening ในแนวของ Streaming ละ
ครับ
ใช่ไหมครับก็จัดมุม JIB ก็จัดไว้ให้
อันนี้ก็อารมณ์ไว้ฟังเพลงสบายๆอยู่บ้าน
ครับผมครับ
ครับ
JIB ก็จัดเอาไว้2มุมนะก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นงานถนัดของ
ครับ
JIB อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการใช่ไหมเป็นเดสก์ท็อป
ครับผม ก็คนที่มีคอมอยู่ที่บ้านนะก็สามารถ ใช้คอมในการฟังเพลงได้เพราะฉะนั้นถ้ามีลำโพงดีๆก็ทำให้แบบ
ครับ ครับ
สนุกทำให้แบบ
ใช่ ซึ่งตัวนี้มันยืดหยุ่นมากเลยนะพี่นะตัวนี้จะต่อกับทีวีก็ได้
ใช่ครับ
connecting ของเขาดีพอเราโหมดเข้ามาในโหมดของ USB นะมันก็จะมีเขาเรียกว่า
ครับ
DAC มาช่วยให้คุณภาพของเสียงนั้นดีมากขึ้น
ใช่ ครับ
ด้วยนะครับซึ่งทาง JIB ก็ได้เป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ
ครับผม
Elac ด้วยนะครับซึ่งของ Hi-End แบบนี้ก็ต้องมาจับคู่กับ Gaming Gear Hi-End แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ Hi-End อย่าง
เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งที่เป็นเกม
JIB ไปดูสักนิดก็ดีนะครับผมเราไปดูกันหน่อยโอ้เรามีน้องๆมาคอย
ครับ
demo unit ให้ดูด้วยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคอมที่เรียกว่าจัดเต็มจริงๆ
ใช่ครับ
ที่ว่าเทคโนโลยีน่าจะล่าสุดแล้วนะครับตัวนี้
ชุดน้ำ
ชุดน้ำนะครับชุดน้ำ
ใช่ ระบายความร้อนด้วยน้ำมี รอบพัดลมบอกมีอุณหภูมิของน้ำอุณหภูมิ
มีบอกอุณหภูมิบอกเสร็จสรรพเลยนะครับตัวการ์ดจอแน่นอนเป็นตัวท็อปนะครับจอก็ตัวท็อปนะครับจับคู่กับลำโพงตัวท็อปแหมไม่เขาเรียกว่ามาทั้งทีไม่เสียว
ใช่ ครับ ครับสำหรับคนที่ ใช้คอมในการเล่นเกมเนี่ยจริงๆเขาชอบใช้หูฟังเพราะว่าหูฟังมันเป็น
ครับ ครับ
7.1
ครับผม
โดยเฉพาะเกมพวก FPS ที่ยิงอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีบางอารมณ์บางเกมที่เราอยาก
ครับ
เล่นแค่แบบไม่ต้องใส่หูฟัง relax
เราอยากจะ relax นะ ฮะ
ก็ ลำโพงตัวนี้ช่วยได้
ครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่จิ๊บมากๆเลยนะครับที่พาพวกเราชมนะขอบคุณมากครับแล้วตอนนี้เก่งก็อยู่กับคุณ
ได้ครับยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
Piyanas แล้วนะครับคุณ Piyanas ครับเป็นยังไงบ้างครับงานของ Zonic Vision
ครับก็วันนี้ก็ถือเป็นงานเปิดตัวครับพี่เก่งนะครับก็เป็นลำโพงที่เป็นซีรีส์ใหม่ของทาง ELAC
ครับผม แน่นอนแน่นอน
นะครับซึ่งจะแตกต่างจากซีรีส์เดิมที่มีอยู่แล้วจากเดิมที่เราจะคุ้นเคยในเรื่องของตลาดที่เป็นไฮไฟ
ครับ ครับ ครับ
ที่เป็น Home Theater นะครับแต่มาวันนี้สำหรับคอเกมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์เป็นหลักก็เนี่ยตัวนี้จะมาตอบโจทย์
ใช่ ครับโอ้โห ครับผม แน่นอนที่สุดเลยนะครับซึ่งทาง Piyanas นะครับก็ได้จำลองมุมตรงนี้ไว้เลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าขนมาในแบบว่าเรียกว่าครอบคลุมในทุกซีรีส์กันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ ครับ
Elac นะครับเป็นแบบ Tower นะครับเป็นแบบ Phono นะครับเป็นแบบ
ใช่
Home Theater in the Box ครับและตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
Piyanas นะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย ELAC อยู่แล้วนะครับและยอดขายไม่ต้องพูดถึงพุ่งกระฉูดไปไกลมากอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากร้าน
เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย ใช่ครับ ครับผม
Piyanas แล้วก็ฝากลำโพง Elac กับท่านผู้ชมได้เลยนะครับผม
ได้นะครับสำหรับ ELAC เองก็มีทุก category นะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงที่ระดับ flagship ระดับ 3-4 ล้าน
แน่นอน
นะครับหรือว่าจะเป็นลำโพง
ครับ
home theater ฟังเพลงตั้งแต่ระดับ 2-3 แสนลงมา
ครับ
มีลำโพงระดับเริ่มต้น
ครับ
แล้วมาตอนนี้มีลำโพงที่เป็นในหมวดของคอมพิวเตอร์ speaker เข้ามาอีกหนึ่งตัว
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นก็ฝากจับตามองแล้วกัน
จับตามองให้ดีเลยนะครับ
นะครับจับตามองให้ดีเลยตัวนี้นะครับกับราคาที่ไม่ถึง 20,000 เนี่ย
ใช่
ผมคิดว่าน่าจะมาเขย่าวงการแล้วก็เขย่า segment นี้ได้อย่างแน่นอน
ได้ยินว่ามีโปรโมชั่นอยู่แล้วด้วยยิ่งไม่ถึง 20,000 เข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ
friendly มากๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณ
ใช่ครับ
Piyanas มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตรงนี้นะครับเป็นมุมของมั่นคงออนไลน์ครับข้างๆผมนี่คือพี่แพ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แพ้ครับ set up มาแบบนี้ไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมมันยังไง
ครับ ลำโพงตัวนี้นะครับคือ section เนี้ยมันจะเป็น section ที่มองบอกว่าลำโพงตัวเนี้ยมันเป็นไลฟ์สไตล์แบบ
แน่นอน
โอ้โหทั้ง
มองทะลุด้านหลังเราสองคนไป
ใช่ครับนี่กำลัง play
มีแบบนะฮะ
เล่นเกมใช่
Netflix เกมใช่ไหมฮะก็แบบเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ทั่วไปแล้วนะเขาต้องการ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
solution ที่ง่าย
ใช่ฮะใช่
ลำโพง ELAC
ครับ
Debut ConneX ใช่ไหมครับตัวนี้เรามี eARC ในตัว
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม เวลาเราดูหนังเราก็แค่ ต่อกับทีวีใช่ไหมฮะอันนี้พี่ก็จำลองให้เราเห็นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับคือเป็นลำโพงที่ต้องบอกว่ามันไม่ต้องการ set up อะไรมากมายเลย
ครับ
คือมีลำโพงปุ๊บเสียบปลั๊กเสียบสายจบง่ายๆ
จ บเลยจริงๆเนาะ
ใช่ได้คุณภาพเสียงเลยง่าย
แล้วนี่ก็ยังมีซับวูเฟอร์ด้วยอันนี้จำลองเราเรียกถ้าไม่สะใจมากพอจัดซับวูเฟอร์ของ
ๆใช่
ELAC เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ทางมั่นคงมีจำหน่ายเนาะ
มีครับมีอยาก
แน่นอนนะครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นการเน้นฟังเพลงเป็นหลักละ
เขาเรียกว่าโชว์ให้เห็นว่ามี phono ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเราต่อกับเจ้าตัวไวโนหรือตัวแผ่นเสียงนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เนาะโอ้ตัวนี้ก็เรียกว่า
เรียกว่าครบผม
วันนี้ขอบคุณพี่แพะมากๆเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่คือดร.ชุมพลครับคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับสวัสดีครับดรชุมพลครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงครับการร่วมงานกับทาง Zonic Vision
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับบริษัท
ใช่
โซนิค วิชั่น เป็นผู้นำเข้าของสินค้าเครื่องเสียงแบรนด์ชั้นนำหลายแบรนด์ใช่ครับประเทศไทยเรา
หลากหลายแบรนด์มากหลากหลายแบรนด์มากนะครับ ใช่ครับวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวของทาง ELAC นะครับ
จะเป็น Debut ConneX
ConneX นะครับคือมีความยืดหยุ่นมากเลยเนาะ
ครับซึ่งเป็น โอ้สารพัดสารพัน
ผมไป ดูมาหมดแล้วโอ้เขาต่อโดยแบบมาได้แบบเขาเรียกว่ายืดหยุ่นมากๆนะ professional มากมี
จิ๋วแต่แจ๋ว
ใช่ไหมผู้ผลิตผู้นำเข้ามา
หลังๆคือ ELAC เนี่ยเขา ยืด Product Line ออกมาเยอะมากนะครับมีตั้งแต่ระดับ
ครับ ครับ
High End นะครับจนกระทั่งมาถึงระดับเป็นไลฟ์สไตล์เป็นชิ้นๆ
อืม ครับ
แล้วก็แน่นอนตลาด Streaming
อืม
ELAC ก็เริ่มที่จะทำการตลาดทางด้านนี้อย่างจริงจังแล้วด้วย
ครับ แล้วก็ไม่แน่เร็วๆนี้แล้วอาจจะได้เห็นรีวิวกับทางอาจารย์หรือเปล่าจะเอาไปทำรีวิวหรือเปล่าเนี่ยคนนี้แบบปล่อยไม่ได้เลยนะเอาอะไรไปรีวิวเขาหมดโอ้ขายดีมากเลยนะครับมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมหน่อยไหม
ครับ มีเรื่องของรายการที่ผมทำกับ Zonic Vision อยู่นะครับ ชื่อ HiFi Choice Sonic Choose นะครับก็
เกี่ยวกับอะไร
จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงแน่นอนนะครับ มันจะมีช่วง
แน่นอนครับ
Five Focus เป็นเรื่องของเทรนด์ของเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของRetro
ครับ ครับ อืม
Times ด้วยนะครับจะ
อ่า
นำท่านกลับไปสู่วันชื่นคืนสุข magazine เครื่องเสียงในช่วงที่คุณเอกกับผมยังเด็กๆยัง
อ่า อ่า
ใส่ขาสั้น
คืออาจารย์ผมไปรวมอยู่ในตรงนั้นด้วยเลยใช่ไหมครับก็ไหนๆก็เหมารวมไปเลยครับ
เออนั่นนั่นนั่น
<laughs> นี่ครับพี่ขอบคุณดรจุมมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
D da da do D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  da da do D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  da da do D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  da da do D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 .